ชัยพลเอ๋ย ชื่อว่าแนวความเว้าของคนมันเกินง่าย ได้เทิงหงายและคว่ำความเว้าบ่อยู่ความ เขาฮักเขากะย่อง เขาซังเขากะว่า คือดังบักเข้าเมาหมาเฒ่าเฮาแต่เขา คันเฮาทำดีแล้ว เขาซังก็ตามสร้าง คันเฮาเฮ็ดแม่นแล้วหยันหย่อก็สร้างเขา เขาสิพากันทวงเทิงเมืองกะบ่เงียง เขาสิติเทิงค่าย ขายหน้ากะบ่อาย ผู้เพิ่นมีศีลนั้นหอมหวานปานไม้ป่า กฤษณาพันเนื้อหอมฟุ้งกลิ่นกระจาย ย่างไปใสมีคนตองพองแผ้วพันสง่า โสภาพิษเพลิดแพรวแนวนั้นย้อนเพราะศีล ไผชีวินหยาบกระด้าง อวิชชานำพาทรง กินเหม็นเน่าคูฟง ปานขี่กระนำเติม ไปทางใดบ่มีเพิ่ม ราศีบ่สว่าง หน้านั้นมีแต่หมองมาง คนย่านจนแล่นหนี